ครับผม อ่ะ บุ๊คครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมน้ำตาจระเข้ผมเกือบไปแล้วผมให้คุณก่อนแล้วกัน
ครับก็
ขอบคุณแฟนคลับ
โอเคก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราทั้งหมดเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ
พูดอีกได้เลยพูดอีกได้เลยความในใจความในใจ
พูดอีกพูดอีกได้นะอีกนิดนึงเลยคนอยากได้ยินเสียงคุณเยอะ
ครับ ครับขอบขอบคุณแล้วกันครับไม่อยากเสียน้ำตาเลย
พูดเลยพูดเลย
อ๋อ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับ
ครับผมก็ เก่งมาก เก่ง
อีกแล้วเหรอ
เก่งมากครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support พวกเราสองคนเสมอแล้วก็เอ็นดูพวกเราสองคนเสมอมาก็ หวังว่าเราจะได้มีโอกาส ได้มาเจอทุกคนอีกนะครับครั้งสองครั้งสามครั้งสี่จนถึงครั้งที่ร้อยไปเลยก็ได้นะครับถ้ายังไม่เบื่อกันก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสิบหกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ต่อไปเลยฮะ
คุณแล้วครับ
ผมใช่ไหม
ครับคุณแล้วครับ
ครับผม คุณคุณจะเริ่มก่อนหรือผมเริ่มก่อน
เอ่อ เรียงเรียงมาอย่างนี้แล้วกัน
โอเค
คุณเริ่มก่อนแล้วกัน
ครับผม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้ร้องไห้ไม่ร้องไห้ครับ
แต่ว่า
อะไร อ่ะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอยากจะอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับผมก็มีความสุขมากๆเลยครับผมที่ที่เจอทุกคนในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้นะครับผม ก็วันนี้ทุกคนมาเป็นความสุขให้กับพวกเราแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนกลับบ้านไป ก็พวกเราก็เป็นความสุขให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณที่ให้พวกผม เป็นเหตุผลในการมีความสุขของทุกคนนะครับผมก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะกลับบ้านอย่างอิ่มเอมใจนะครับผม ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญเลยครับ ต่อไปเป็นอ่ะเป็นพี่จิมมี่พี่ซีแล้วกัน
อ่ะจิมมี่ซีฮะ
เอายังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้พูดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษครับผม เฮ้ยลืมน้องดังเหรออ่ะดังครับ
โอ้ลืมได้
อะไรนะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อุ๊ย ขอโทษ
โอ้โห
พอดีเอียไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เศร้าอ่ะ
อ่ะเชิญนะเชิญนะคุณดังครับ
ครับผม ครับผมก็ คอนเสิร์ตนี้เราก็ เล่นมาหลายชั่วโมงเหมือนกันครับแต่ว่า ผมยังรู้สึกว่าแบบ มันยังเร็วมากเลยอะแบบทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากเวลาแบบเรามีความสุขอยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับทุกคนแบบนี้แล้วก็ขอขอบคุณจากใจแล้วผมขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้หรือว่าคนที่ดูทางไลฟ์หรือว่าทีมงานทั้งหลายครับผมก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณเบื้องหลัง ขอบคุณ ทุกคนที่มาอยู่บนเวทีนี้สิบหกคนก็ขอบคุณรักทุกคนหมดเลย แล้วก็ รักพิธานะครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้วันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกวันนะครับผม ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็มาเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณครับกลับบ้านดีนะครับ
จิมมี่ซีฮะ
ครับก็ ก็ขอบคุณกำลังใจ ทุกๆทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆก็ ผมคงจะไม่ได้มายืนจุดนี้กับเฮีย ต้องขอบคุณที่คอย support แล้วก็ ให้กำลังใจเราผ่าน Twitter ผ่าน ไอ จี ผมก็เลื่อนดูอยู่เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณที่ยังรักกัน แล้วก็ผมอยากขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่ถาแล้วก็ พี่ทีมงานทั้งหลายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้วันนี้เนี่ยมัน มันมาได้ถึงขนาดนี้ ครับผมรักทุกคนครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ เอ่อ ทีมงาน
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเพื่อนผม
ครับก็ เขามีเวลาให้ผมพูดสองนาที ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ อย่างแรกเลยครับทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนครับที่ คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยสั่งคอยสอนผมมาตลอดผมนี่เริ่มจากเป็นแบบ beginner เลยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับจนทำให้ก็สามารถมาแสดงให้ทุกคนเห็นได้อย่างนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็รวมถึงทีมช่างหน้าช่างไฟช่างผมต่างๆครับที่คอยดูแลช่วยเหลือพวกเราทุกคนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาโชว์นี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนรวมถึงพี่ดีเอิร์ธนะครับ ก็คุณเป็นพี่ผมครับ
กี่เดือนเองหมอ
ครับ
กี่เดือนเอง
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนรวมถึงพี่เอิร์ธนะครับ
ครับผม
ที่
โอเคอาวุโสสุดละ
ที่ร่วมงานกันมาครับก็ซ้อมกับทุกคนผมมีความสุขมากๆครับ ครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับแฟนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราทั้งสิบหกคนนะครับแล้วก็ ติดตามผลงานต่างๆของพวกเราทุกคนรวมถึงนักแสดงใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนได้ติดต่อไปนะครับรักทุกคนครับ
ตาผมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีว่าผมหันมาผมเห็นเพื่อนผมเริ่มแบบมีน้ำตาลึกๆผมก็เลยอยากจะถาม ทนได้หรือเปล่า
เออ ครับ ผมก็เหรอ ครับก็ ครับ มีสองนาทีมีสองนาที
สองนาทีสองนาทีครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทีมงานครับขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ทุกคนทำเต็มที่กันมากๆจริงๆครับก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวครับถ้าแม่น่าจะมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับที่ที่เอ่อ ไม่เคยห้ามเวลาจะจะจะทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยอาจจะมีดื้อไปบ้างแต่ก็อาจจะมีแบบเออนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับที่ยังให้ความอุ่นแล้วก็เข้าใจกันเสมอมาครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับครอบครัวที่ ใหญ่โตมากๆที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ทั้งทาง live streaming นะครับขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นความสุขให้กับพวกเราในวันนี้มาเป็นพลังงานบวกให้กับพวกเราในวันนี้นะครับก็เคยพูดไว้ตลอดว่าเวลาเราไปโชว์ที่ไหนหรือว่าไปทำงานที่ไหนเนี่ย เราอยากจะให้พลังงานบวกกับทุกคนได้มากที่สุดครับก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับพลังงานบวกพลังงานดีๆกลับไปนะครับขอบคุณครับ
เสียงปาก เฟิร์สครับ
ครับเมื่อกี้น่าจะประมาณนาทีครึ่ง ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขมวดประเด็นสั้นๆครับก็อย่างที่ข้าวตังบอกไปก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้คอนเสิร์ตตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายทุกคนด้วยครับแล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดจริงๆขอบคุณที่เปลี่ยนสถานที่ร้องเพลงจากห้องน้ำ มาเป็นเวทีครับฉันไม่ร้อง ฉันไม่ได้ร้อง
แล้ว
เข้าใจพี่เข้าใจเฟิร์ส
เข้าใจ
โอเค โอเคใช่ไหม คนต่อไปเลยครับ
ปอนด์ภูวินทร์ครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับนี่ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สองในชีวิตของผมก็ไม่ว่าจะเจออีกกี่ครั้งผมก็จะรู้สึกว่าจะมีความสุขแบบนี้ไปตลอดเลยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มากันในวันนี้แล้วก็คอย support พวกเราครับยังไงก็กลับบ้านกันดีๆด้วยนะครับแล้วมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ภูวินครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนที่ทำให้ งานนี้ได้เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทาง จี เอ็ม ที วี ไม่ว่าจะเป็นทาง Backstage ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ขอทุกคนให้เสียงปรบมือแล้วก็เสียงเชียร์ให้กับทีมงานทุกคนด้วยครับ และสำหรับทุกคนเนาะ ทุกคนเราต่างเป็นมนุษย์กันเรามี moment ที่เรามีความสุขเรามีความทุกข์และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน phase ของชีวิตเราไม่ว่าเราจะรู้สึกเศร้าหรือเราจะรู้สึกอะไร การที่ได้เติมเต็มความสุขมันเหมือนเราได้อินเข้าไปชั่วขณะเราได้ลืมทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เลือกมาดูคอนเสิร์ตเราในวันนี้และให้พวกเราได้ช่วยเติมเต็มและช่วยให้ทุกคนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองแล้วก็มาอยู่ในปัจจุบันครับขอบคุณมากนะครับ
โค้ชเจมีไนน์ครับ
ครับ เอ่อดีใจครับทุกครั้งที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ถือว่าได้มาเจอทุกคนได้มาให้ความสุขให้ทุกคนได้มาให้ความสุขตัวเองด้วย ได้มาทำอะไรที่เราชอบครับ ก็ดีใจครับที่ได้มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นมาอีก แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานแบบเยอะขนาดนี้ ก็ดีใจมากครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณพ่อแม่ที่เอ่อคอย support มา แล้วก็ uh, thank you to all the international fans that are here. Or if you are watching through live streaming today, uh, we have had a very uh, tiring week or months that we are practicing, and we hope you guys enjoyed our show tonight, and hopefully we'll see you guys again soon.
ครับผม เอ่อ ครับ ครับโอเคครับแล้วกันนะเอ่อ ผมชอบคำที่พี่ณนนท์พูดมากขอบคุณแบบ ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกันใช่ขอบคุณอะไรก็ตามที่ ทำให้เราได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกัน Our Skyy อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนนะพี่ๆทุกคนเก่งมากๆครับแล้วก็ดีใจและมีความสุขที่ได้ร่วมงานทุกคนแล้วก็ดีใจที่ได้มาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนครับขอบคุณครับ
อันนี้คือ ที่กูพูดรอบซ้อมเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ผมชอบมากขอยิ้มหน่อยแต่ว่าพี่ ไม่ไม่มีพูดใช่ไหมผมว่ามี
มีมีครับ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 โค้ชครับ
โอ้โหชอบเข้าเลย ครับน้องสี่ขอยืมของพี่น้องผมได้ไหม
ครับไอรากผักชีนะฮะ ครับ เป็นเรื่องยากมากนะครับที่จะนัดบุคคลจำนวนมากมาในที่แห่งเดียวกันนะครับและเพื่อมาดู สิบหก ชีวิตในการแสดงหนึ่งครั้งนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ ทำให้ภาพวันนี้มันสวยงามนะครับผมแล้วก็ อย่างที่ภูวินบอกไปเลยครับผมต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับที่ทำให้ ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถ้ามีแค่เรา หอนี้ก็จะเป็นแค่หอโล่งๆและเรายืนกันเรียงกันสิบหกคนเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่มี ขอเสียงตบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้นะครับพวกเราสิบหกคนก็จะเล่นแค่ให้เก้าอี้เปล่าๆดูเท่านั้นเองนะครับขอบคุณที่สละเวลามาดูพวกเรานะครับแล้วก็ ร่วมเป็นหนึ่งโมเมนต์ดีๆในชีวิตของกันและกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อยากขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทีมงานทุกคนเลยที่ร่วมกันสร้างโชว์นี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักแสดงฝ่ายแดนเซอร์หรือว่า ทีมเบื้องหลังทุกทีมเลยทีม stage หรือทีมผู้ใหญ่ทีม produce ต่างๆทุกทุกทีมเลยนะครับที่ร่วมกันสร้างโชว์นี้ขึ้นมานะครับ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีความร่วมมือร่วมใจของคน ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่ที่ เต็มที่กับงานงานนี้ และสุดท้ายนี้ครับผมอยากขอบคุณอีกสิ่งหนึ่ง ตอนที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นว่าผมไม่ได้ขึ้นเวทีแบบนี้ที่ประเทศไทยอย่างนี้นานมากแล้วเกือบหนึ่งปีแล้วครับที่ไม่ได้มีโอกาสนั้นวันนี้กลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมอยากขอขอบคุณ ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผม ขอบคุณที่เข้ามาสอนผมให้ผมค่อยๆโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาจนมาถึงวันนี้ปัจจุบันวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันล้วนหล่อหลอมเป็นตัวผมทั้งนั้น ขอบคุณทุกคนที่ยังมั่นใจและอยู่ข้างๆเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสกันนะครับขอบคุณครับ
สุดท้ายครับ คุณเอิร์ธคุณบิ๊กครับ
ครับผม ตาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห
โอเคได้ครับได้ที่ละ เอ่อผมรู้สึกว่า คอนเสิร์ตในครั้งนี้มันคือ การรวมของโอกาส โอกาสที่เราได้ทำงานร่วมกัน โอกาสที่ คนคนหนึ่งจะได้ตามหาความฝันจนเป็นนักแสดง จนได้ทำงานในวงการ แล้วก็โอกาสที่ทุกคนมอบให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เองผู้กำกับเอง แล้วก็ที่ทุกคนคอยมอบความรักให้กับพวกเราในวันนี้ อ่าสำหรับผมคำว่า revolution มันอาจจะไม่ใช่การปฏิวัติที่แปลว่า เราจะไม่รักกันอีกแล้วอะไรเงี้ย revolution ของผมที่ผมได้จาก Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสาม นี้ มันคือ การที่ พวกเรา จะปฏิวัติความรักของเราให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น ขอบคุณนะครับที่มาเจอกันวันนี้ ขอบคุณครับ
คนที่อาวุโสที่สุดนะครับ
ตั้งใจฟังให้
แทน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  ดีเอิร์ธครับ
ครับ
เชิญตาถึงคุณพูดแล้วครับคุณอาวุโส แทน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  แทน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 อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเขากระซิบให้ผมเล่นนะอันนี้เขากระซิบให้ผมเล่นนะผมผมผมไม่มีส่วนเรื่องส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้เลยนะฮะ
เรามาเปลี่ยนมูดกันหน่อยโอเคครับผมก็
อ่ะ เชิญครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนมากฮะที่คอยไปเล่นคอยเล่นคอยเล่นกับพี่โอเค ก็ ทุกๆครั้งนะครับที่ผมได้มา ออกคอนเสิร์ตนะครับผมรู้สึกว่า ยังดีใจแล้วก็ยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ ไม่ว่า มันจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ในใจผมก็คือ passion passion ในการให้ความสุขกับคนดู passion ในการแสดง ให้คนดูได้อิ่มเอมไปกับสิ่งที่เราได้เล่าเรียนมาแล้วก็ได้ศึกษามาผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันมีคุณค่าสำหรับตัวผมมาก และผม happy ทุกครั้งที่ได้เห็นทุกคนมีเสียงหัวเราะ ตลกหรือว่าเสียงรอยยิ้ม หรือว่าแม้แต่ร้องไห้ก็ตามร้องไห้ในที่นี้ผมหมายความว่าเราให้อิ่มเอมไปกับสิ่งที่เรามอบให้กับทุกคนนะครับ ก็รู้สึกว่าซึ้งใจแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้เจอทุกคน อีกครั้งหนึ่ง ในชีวิตผม ผมใช้ชีวิตอย่างแบบเรียบง่ายครับผมแค่หาความสุขตรงหน้าให้เจอนั่นก็คือ ทุกคนคือความสุขของผม ก็เพียงพอแล้วครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขเหมือนกับผมเหมือนกับน้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีสิบหกคน เหล่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
เห็นไหมนะครับ เอา
ยัง
อะไรนะ
ขออีกนิดนึง
อ่ะได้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 
ก็ ขออีกนิดนึงนะฮะ คอนเสิร์ตนี้นะครับ Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสาม Revolution นะฮะ ส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นจากเราได้ถ่ายทำ Our Skyy สอง ด้วยกัน ก็คือ ทุกคนได้เล่น Our Skyy สองเหมือนกันนะฮะ ทุกๆครั้งที่เราออกกองเรามีความสุขเสมอ เราให้กำลังใจกัน เราผ่านอะไรกันด้วยกันมาทั้งหมดนี้นะฮะมันทำให้ เราอยากที่จะมอบความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับที่เราไปถ่าย Our Skyy สอง หรือว่าโปรเจกต์นี้ให้กับคนดูได้กับได้กับคิดถึงได้มาคิดถึงตัวละครอีกรอบหนึ่ง ผมเชื่อว่า น้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้ รักทุกคนไม่แพ้กับที่พวกเรา ไม่แพ้กับที่ทุกคนรักเราเหมือนกันครับ ขอบคุณที่ทุกคนคอย support น้องๆพวกผมนะฮะไม่ว่าจะ บ้านไหนก็ตาม ผมรู้สึกตึงใจมากที่ ผมเห็นน้องผมผมเห็นทุกคนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมยังพูดเหมือนเดิมฮะผมอยากที่จะ support น้องๆผม ไปเรื่อยๆไม่ว่าผมจะออกจาก ไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วผมก็ยังจะ คอย support น้องๆเหมือนเดิมก็ อย่าทิ้งน้องผมนะครับ
ครับ เป็นการขอบคุณที่ ยาวนาน ครับแต่
นั่นสิ
ผมบอกเลยว่า ถ้าตามสคริปต์เขียนนะคะเขาบอกว่าวันดีๆแบบนี้นะครับไม่อยากอยู่แค่ในความทรงจำเลยอยากขอเก็บเป็นรูปภาพแทนได้ไหม รบกวนพี่ตากล้องถ่ายรูปให้หน่อยครับ พี่ตากล้องฮะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนครับ ได้ครับขอไฟ ไปที่ทุกคนด้วยฮะ สอง